สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเช็คราคาประกันภัยรถเราเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกมาแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะประกันเราปีนี้เท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับ ในกรณีนี้นะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าประมาณนี้นะครับเขาบอกสมัครฟรีมีส่วนลดนะครับก็อยากจะแนะนำให้สมัครไว้ก่อนนะครับตรงนี้ถ้าใครมีรหัสสมาชิกแล้วนะครับก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ตรงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่สมัครก็ไม่เป็นไรเนาะสามารถเช็คราคาได้นะครับตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่ามีประกันอะไรบ้างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์นะครับโคโรนาไวรัสนะครับหรือว่าจะเป็นพวกพรบมอเตอร์ไซค์อันนี้สามารถทำออนไลน์ได้เลยเนาะได้ภายใน5นาทีนะครับตามที่เขาขึ้นเลยนะครับตรงนี้ผมจะเช็คประกันรถให้ดูนะครับนี่ประกันรถนะครับก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับเราก็ทำการเลือกรถของเราได้นะครับเช่นสมมุติว่าผมจะเลือกเป็น มีทุกยี่ห้อเลยนะครับผมเลือกเป็น Honda เนาะแล้วก็เป็น Accord นะครับแบบนี้ ปี 2019 นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมอยากได้เป็นประกันชั้น 1 ก็ทำได้นะครับก็แค่คลิกตรงนี้เองเนาะแต่ว่าลองดูเป็นชั้น2บวกก่อนสิมีไหมลองดูชั้น 1 ก่อนก็ได้นะครับง่ายๆเนาะลองคลิกตกลงนะครับแบบนี้ ชอบของถูกคุ้มครองดีแน่นอนครับ <laughs> แล้วก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับเราก็เลื่อนมาดูได้เลยนะครับก็จะมีไทยวิวัฒน์นะครับก็จะเรียงราคาตั้งแต่ราคาถูกมากนะครับไปจนถึงราคา แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับสินมั่นคงก็มีนะครับถ้าสมมุติว่าอยากได้ของทิพยะนะครับเป็น Family Man เนาะประกันครอบครัวเป็นยังไงนะครับก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ตรงนี้นะครับ สมัครสมาชิกนะครับสมัครฟรีเนาะเว็บนี้นะ ได้ส่วนลดอีก820นะครับเขาจะขึ้นมาให้แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่มีบุตรนะครับ ไม่จำกัดอายุนะครับเห็นไหมครับก็คุ้มครองโอ้โหความเสียหายนี่ทุน 880,000 เลยนะครับนี่ก็ ราคาถูกมากนะครับ 16,000 เอง ลองดูชั้นอื่นนะครับลองดูอ๋อถ้าเป็นไทยสีก็มีนะครับซ่อมห้างอยู่ 21,000 นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับซ่อมห้างถ้าเป็นชั้น1อยู่ 21,000 เนาะ เดี๋ยวดูทุนประกันนะครับเท่าไหร่โอ้โหสมัครสมาชิกแล้วเป็นพันเลยนะครับ ก็ความเสียหายเท่ากันนะครับสมมุติว่าผมบอกเอ๊ะมันมีราคาแบบอื่นอีกไหมนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็คลิกเลือกไปที่ตรงนี้ นะครับก็สมมุติว่าไปเลือกเป็น2บวกนะครับประกันชั้น1เนี่ยคุ้มครองทุกอย่างอยู่แล้วเนาะชนรถชนนู่นชนนี่ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก2บวก3บวกนะครับก็จะคุ้มครองรถหายไฟไหม้ด้วยเนาะ2บวกนะครับจะคุ้มครองรถหายไฟไหม้เนาะแล้วก็ซ่อมเขาซ่อมราวนะครับถ้า3บวกเนี่ยก็คือซ่อมเขาซ่อมราวเนาะแต่ว่าไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวรายละเอียดประกันนะครับก็จะมีแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับสมมติว่าผมเลือก2บวกนะครับแล้วก็ตกลงเนาะ จากนั้นนะครับผมก็บอกว่าอยากได้ซ่อมห้างอย่างเดียวก็มีนะลองคลิกเข้าไปดูซิจะมีไหมนะครับ เลื่อนลงมาดูโอ้มีนะครับของวิริยะซ่อมห้างนะครับทุน100,000นะครับราคา 9,500 เองนะครับ โอ้ของวิริยะมีหลายอันเลยนะครับก็คือถ้าเป็นทุน2บวกของเขาเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับ ราคาต่างกันไหมโอ้ยราคาต่างกัน1,000 เดียวนะครับทุน100,000กับ200,000นะครับเราสามารถซื้อเงินแสนได้ด้วยราคา 1,000 บาทนะครับ <laughs> ถูกมากนะครับโอ้300,000ก็มีนะครับ โอ้400,000 12,000เองนะครับโอ้500,000 13,500ถูกกว่าเมื่อกี้ไป 3,000 นะครับสมัครสมาชิกลดอีกเท่านี้นะครับอ๋อ ถ้าเราสนใจนะครับอันนี้เราก็คลิกสนใจไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะบอกว่า มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับคุ้มครองทุนประกัน 500,000 บาทนะครับนี่แล้วก็ราคานี้รวมกล้องวงจรปิดแล้วนะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับถ้าสมมติสนใจนะครับก็สามารถซื้อได้เลยนะครับหรือว่าจะสมัครสมาชิกนะครับเพื่อที่จะได้รับส่วนลดนะครับก็คลิกสมัครสมาชิกจากข้างบนตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะมีมาให้เลือกนะครับว่าเราสามารถมี Facebook อยู่แล้วก็กดสมัครสมาชิกด้วย Facebook ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น Google ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสมัครสมาชิกด้วย LINE ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ทำได้เลยเนาะพอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็คลิกกลับไปซื้อเท่านั้นเองนะครับง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะครับที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็สมัครครั้งเดียวนะครับได้รับส่วนลดตลอดไปเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยของทางตัวเว็บ 724 เองนะครับก็จะมีในส่วนของตัวคะแนนนะครับเราสามารถเอาไปแลก ของขวัญของรางวัลได้มากมายเลยนะครับตรงนี้ก็ในกรณีที่เราต้องซื้อประกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องซื้อทุกปีอยู่แล้วเนาะอ๋อมีอีกอันนึงนะครับในกรณีที่ ถ้าเราเป็นรถแบบเหมือน รถยุโรปนะครับเช่นสมมุติว่าเดี๋ยวผมลองเลือกดูเนาะว่าถ้าสมมติว่าอย่างเราเนี่ยเป็น Accord เนาะเราลดไปเท่านี้นะครับถ้าสมมุติว่าเป็น เบนซ์เนาะ สักE 3 C 300แบบนี้นะครับ ปี 2019 นะครับก็กดตกลงเนาะ ซ่อมห้างเลยนะครับซ่อมห้างอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> เพราะว่าปีเดียวเองเนาะ ราคารถจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอ้อันนี้ยังไม่มีแจ้งราคามานะครับเดี๋ยวดูดิถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้แล้วเราทำเป็น2บวกซ่อมห้างได้เหมือนกันไหม อ๋อประกันอ๋อผมเลือกเป็นชั้น1ก่อนนะครับเปรียบเทียบให้ดูเนาะ เป็นชอบของถูกคุ้มครองดีนะครับ นี่นะครับก็จะมีของเมืองไทยนะครับซ่อมอู่เนาะอันนี้ซ่อมอู่เนาะลองหาดูดิซ่อมห้างมีไหมอ๋อซ่อมห้างมีนะครับ คิดดูครับสมัครสมาชิกลดไป 2,900 นะครับเอาตรงนี้ไปกินหนมไปเติมน้ำมันได้เลยนะครับเนี่ย สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีรถรุ่นไหนอยู่นะครับ ก็ลองมาเช็คราคาที่เว็บ 724 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ข้างล่างเนาะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่มองหาประกันรถอยู่เนาะแล้วก็จะเช็คเบี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นท่านที่แบบว่าต้องการซื้อในราคาถูกนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้สำหรับท่านไหนนะครับที่มองว่าอยากได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ ผมก็มีแนะนำเหมือนกันนะครับ ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ รับตัวแทนจำหน่าย รับตัวแทนขายอยู่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ